พลังแห่งการขอบคุณ หากเป้าหมายของคุณคือความมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องมีศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังทำ จึงจะทำให้คุณร่ำรวยได้ คุณต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณทำจนมีผลลัพธ์ตลอดเวลา จงปลูกฝังนิสัยขอบคุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเอง ขอบคุณสิ่งแวดล้อมต่างๆ ดินฟ้าอากาศ ทะเล ภูเขา แม่น้ำ ก้อนหิน แสงแดด สติปัญญา เสื้อผ้า โทรศัพท์ บ้าน ที่อยู่อาศัย ห้องนอน ห้องน้ำ สิ่งต่างๆรอบตัว ให้คุณฝึกขอบคุณ สิ่งต่างๆเหล่านี้ตลอดเวลา แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และคุณจะต้องรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจ สิ่งสำคัญที่คุณห้ามพูด คือความคิดทางการเงินที่ไม่ดี ในอดีตและปัจจุบัน ให้คุณขจัดมันทิ้งไป อย่าพูดถึงพ่อแม่ว่าเคยยากจนและลำบากมา หยุดพูดคำเหล่านี้ และชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คิดแล้วต้องลงมือทำ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการด้วย